นี้นะโมมาลงพื้นที่หน้างานของจังหวัดนครสวรรค์อยู่ในพื้นที่ของบรรพตพิสัย อยู่เขตตำบลตาขีด หมู่บ้านตาสังนะเกษตรกรที่ชื่อว่าคุณพี่สาคูจันเพนเราได้สัมภาษณ์เราได้พูดคุยกันไประดับหนึ่งแล้ว ข้าวกำลังโผล่ขึ้นมาจากท้องทุ่งนาจากต้นข้าวรวงนี่ระยะรวงนี่สวยรวงนี่แน่นมากนะครับโรคแมลงแทบจะไม่มีมากวนเลย จะเห็นว่าใบตั้งชูชันเป็นอย่างดีนะครับที่สำคัญก็คือออกเสมอกันออกพึบออกคราวครั้งคราวเดียวกันนะเสมอกันเดี้ยเลยในท้องทุ่งนาตรงนี้4ไร่อย่างที่ท่านได้เห็นก็คือเป็นนาดำนะครับก็จะคุมหญ้าได้ดีนิดนึงกับเกษตรกรนโมอยากจะนำเรียนให้เกษตรกรได้เห็นต้นข้าวว่า1กอ ทั้งที่เป็นนาดำนะครับแต่อยากจะ นำเสนอในเรื่องของโมวันโมซ่าโมดิฟายที่เกษตรกรได้นำมาฉีดตั้งแต่เริ่มปักดำ แล้วก็ฉีดมา3รอบแล้วจะฉีดอีกรอบหนึ่งก็ช่วงที่จะเร่งก้มนะเพิ่มน้ำนมเร่งน้ำหนักไอ้ตอนเนี้ยก่อนที่อยากจะให้นะ ญาติบุญ ลูกค้าผู้ฟังรายการเนี่ยรับดูรับฟังรับชมกันไปพร้อมๆกันนะฮะอยากจะให้มานับให้เห็นต้นข้าวว่าใน1กอของโมวันโมซ่าที่นำมาฉีดกับต้นข้าวแล้วเนี่ย1กอข้าว1กอนี่ก็คือรวบได้ก็คือเป็นกำมือเลยเดี๋ยวมานับต้นกันนะฮะตอนนี้ออกรวงบ้างแล้วนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30เรื่องราวของความเป็นจริงคือข้าว1กอ ขยายต้นแตกกอแตกแขนงออกมาถึง30ต้นข้าวแล้วลองคิดดูพี่น้องถ้ารวบมาแบบนี้ในข้าว1กอก็จะเห็นรวงข้าวแบบนี้เลยนี่ข้าว1กอนะนโมรวมมือให้ดูเลยนะครับตอนนี้ข้าวกำลังผสมเกสรกันอยู่นะหลังจากนี้เกษตรกรจะเอามาฉีดอีกรอบหนึ่ง ความเพิ่มพูนนะงอกเงยของต้นข้าวรวงจะเป็นแบบนี้เลยนะโผล่พ้นใบมารวงนี่ยาวสุดรวงออกสุดรวงเม็ดนี่กำลังเพิ่มน้ำนมเร่งน้ำหนักเลยคือตอนนี้ข้าวออกรวงแล้วไอ้ที่กำลังออกกำลังโผล่เพนมานี่ก็เห็นอย่างที่เห็นนะครับคือกำลังเลยตอนนี้นี่เห็นไหมฮะอวดอวบอ้วน ท้องใหญ่ท้องโตแล้วข้าวอ้วนดี พิสูจน์ให้เกษตรกรได้ชมกันแล้ววันนี้ว่า 1 กอ ข้าว 1 กอในแปลงนี้มากกว่า 30 ต้น ถ้าเกษตรกรยังไม่เชื่อ เดี๋ยวขยับมา มันจะไม่ใช่มีแค่กอเดียวต้นเดียว เดี๋ยวนะโมนับต้นให้หลายๆ ขยับมานะครับ ขยับมา อ่ะ แล้วจะหาว่า เฮ้ย นะโมนับแค่ต้นเดียวหรือเปล่านะ ที่อื่น กออื่น แปลงอื่น ที่อื่นมีไหม อ่ะ อันนี้อีกหนึ่งกอนะครับ ผมรวบกออย่างนี้ให้เกษตรกรได้เห็นกันนะว่า ข้าวตรงนี้มันจะมีปริมาณกี่ต้นนะฮะ นี่ข้าวหนึ่งกอนะ ให้เห็นกันชัดๆ แบบนี้ นับหนึ่ง แยกออกไปเลยนะฮะ นับสอง นับสาม นับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 กอนี้มีทั้งหมด 33 ต้นในข้าวหนึ่งกอ นั่นหมายความว่าถัวเฉลี่ยก็คือตั้งแต่ 25 ต้นถึง 30 ต้น ข้าวหนึ่งกอ อันนี้เฉพาะข้าวนาดำ ถ้าเป็นข้าวนาหว่านอย่างที่นะโมนำเรียนก็คือ 1 เม็ดข้าวแตกต้นออกไปประมาณ 5 ถึง 7 ถึง 8 ต้น อันนี้เป็นนาดำ จะแตกกอ แตกราก แตกแขนง รากฝอย รากขน รากแขนง รากเยอะ รากยาว รากใหญ่ ทำให้ต้นข้าวสมบูรณ์ ยืนยันการันตีจากผลิตภัณฑ์โมวันโมซ่าของดีเจนะโมครับ